กำลังเดินทางออกจากบ้าน บ้าน บ้านที่อาศัยอยู่ก็จะเป็นสวน ต้องวิ่งมาตามถนนปูน อันนี้จะเป็นสวนชาวบ้าน <laughs> นี่จะเป็นวัดใกล้บ้าน โอ้ลุงเหน่งต้องไปที่ท่าน้ำนู่น โอ้แต่วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตกไงไม่รู้ ครึ้มๆเนี่ย ลมก็แรงด้วย จะได้ออกหรือเปล่าไม่รู้ ลมแรง ว่ายังไง หืมรูปหล่อ นี่รูปหล่อมาต้อนรับด้วย ว่าไง <laughs> ครับ ครับ อืม แปดโมงแล้ว แม่น้ำ นี่ท่าน้ำวัด วัดท้องคุ้ง อืมจะได้ตกหรือเปล่าไม่รู้ ประเดิมตัวแรกเลยครับ ตัวแรกของวันนี้ นี่ก็ สายมากแล้ว ออกมาช้าไปหน่อย เนี่ยตกมาสัก สิบกว่านาทีเพิ่งจะได้ตัวเดียวเนี่ย ตัวแรกเลย อืมสวยงาม นานๆจะเจอสักตัวหนึ่ง น้ำเยอะ น้ำใส น้ำแรง น้ำ โดนลม คลื่นเยอะ โอ้ สารพัดเลยวันนี้ นี่ดีนะยังไม่มีเรือวิ่ง ถ้ามีเรือวิ่งจะหนักกว่านี้ ลุงเหน่งเอาเรือขวางน้ำไม่ได้ ต้องปล่อยเรือยาวตามน้ำ เพราะไม่งั้นคลื่นมันแรงไง เวลามันมากระแทกเรือ น้ำก็กระชอก เปียกหมดแหละ ด้านหลังนี่เปียกหมดเลย เมื่อเช้าเปียกไปหน่อย ก็เลยต้อง วางเรือเนี่ย ตามยาวอย่างเงี้ย ไปตามน้ำ จะขวางเรือนั่งสบายๆไม่ได้อะ มาแล้ว ตัวนี้น่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ นี่ไง เล็กกว่าตัวเมื่อกี้ เพราะว่าน้ำหนักที่ปั่นขึ้นมารู้เลย มันมีตัวอะไรเกาะด้วยเนี่ย ปิงเข็ม ปิงเข็มชนิดเนี้ยมันจะเกาะกุ้ง ปลา ปลานี่ส่วนน้อย เพราะปลามันมีมีเมือกเกาะไม่ค่อยอยู่ ก็เต่าเนี่ยปิงเข็มพวกเนี้ย รู้ทุกเรื่องอะลุงเหน่ง แต่รู้ <laughs> อันไหนรู้ก็บอกอันไหนไม่รู้ก็คือต้องเรียกต้องเงียบไว้ อย่าไปสู่รู้ สู่รู้แล้วมันจะไม่ดี รู้เราก็บอกต่อกันไป อืม มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง ดูคันดูคันดูคัน คันนี้มันเด้งมันโก่งดีจริงๆ คันถูกๆนะ นี่คันถูกๆยกของแพงก็แล้วคันถูก นี่คันถูกยกของแพง กล้ามเหลืองเนี่ย ถึงได้ ถึงได้ว่า ถ้าไม่มีประสบการณ์อย่าเพิ่งไปดูถูกใคร แม้กระทั่งอุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ยอย่าเห็นแค่สภาพ สภาพอาจจะดู ไม่ไม่โก้หรูไม่ work ไม่ คือสภาพ ไม่น่ามองหรือ ไม่น่าใช้อะไรเงี้ยแต่อย่าไปดูถูก บางทีของที่มัน ดูว่าไม่ดีไม่น่าใช้สำหรับเราอาจจะ มีความเหมาะสม กับการใช้งาน ของบางคนก็ได้เพราะฉะนั้น อย่าไปดูถูก อุปกรณ์หรือว่าการทำกินของใคร ลุงเหน่งก็พูดไปเรื่อยนะ อุ้ยเหมือนลมลมแรงจัด มาอีกหนึ่ง ตัวนี้ไม่ใหญ่หรอก น่าจะเป็นกุ้งตกปลาได้มั้ง นั่นไง เมื่อเช้าก็เอาไปส่ง สิบตัวกุ้งตกปลา ตัวละห้าบาท แต่ที่บ่อที่เขาตกปลาก็ขายตัวละสิบถึงสิบห้าบาทนะ ได้ข่าวมาอย่างนั้น รับจากเราไปเนี่ยห้าบาท ลมแรงมากวันนี้ อาจจะเสียงดังหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าทีมงานช่างที่เขาทำเขื่อนเขา กำลัง ปรับ ปรับเปลี่ยน เอ่อการจอดแล้วก็ การจอดโป๊ะปั้นจันนะนะ แล้วก็ ซ่อมบำรุงปั้นจันกันอยู่ อาจจะเสียงดังหน่อย มาอีกตัวนึงแล้ว นี่ อันนี้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอันนี้ได้ไซส์อยู่ อ่า นี่ติดเลย มันก็มีเล็กมีใหญ่ปนๆกันไปแหละ ใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากนะเดี๋ยวนี้ ตัวใหญ่สองขีด สองขีดสามขีดหายาก ขีดครึ่งยังหายากเลยตอนนี้ ลุงเหน่งได้เต็มที่ก็ขีดหนึ่งขีดสอง ต้องออกกลางคืน บางทีตาม ตามที่เขาไปตกตื้นๆกลางคืนน่ะหน้าหนาวจะตกตกไม่ลึกหรอก กลางคืนน่ะ ตกตื้นตื้นมากเลย มันก็จะมีอยู่เหมือนกันนะตัวใหญ่ๆอ่ะแต่มันก็หายากแหละ ไม่ใช่หากันง่ายๆ ใส่ใช้ได้ไหมดูสิ ดูสิว่าใช้ได้หรือเปล่า ก็ว้าวทำไมมันหนักๆโอ้โหมันไปติดถุงมาด้วย อืมเขย่าไม่ออกด้วย อ่าอันนี้ก็ดึงใหญ่เลยเอาเอา อะไรเนี่ยกุ้งปลา ไหนลองชั่งดูดิ โอ้ปลา ปล่อยไปก่อน กดทางนี้ก่อน ไปติดถุงได้ เราก็นึกจะตัวสวยสิ ปลาปล่อยให้มันดึงไปก่อน ปรากฏเนี่ยหน้านี้เยอะหน้าหนาว แต่มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนตัวใหญ่นะ เดี๋ยวนี้ปรากฏตัวเล็ก มันไม่ค่อยเข้าเลยตอนนี้ เมื่อระบบนิเวศมันเปลี่ยนไปหมด ปรากฏยังไม่ค่อยเข้าเลย ตลอดฤดูหนาวเนี่ยมันจะเข้าเยอะ แต่ก่อนนี้นะ เดี๋ยวนี้ จากสี่ส่วนเหลือส่วนเดียวอะที่มันเข้ามา เพราะว่าลุงเหน่งสังเกตตรงที่ว่าเวลาลุงเหน่งตกกุ้งเนี่ย ลุงเหน่งจะได้ปรากฏไปกินประจำ แล้วก็ตัวสวยๆตัวใหญ่ๆ ประมาณ สองตัวโลสามตัวโลเนี่ยได้บ่อย วันหนึ่งออกมาต้องมีแล้วได้ตัวหนึ่งสองตัวสามตัวบางวันได้สี่ห้าตัวเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยที่เจอเจอแต่ตัวอย่างเงี้ย <laughs> อิวเยอะที่สุด ไอ้เนี่ยมันจะเหม็นเขียวมากไอ้ปลาชนิดเนี้ยไอ้หน้าแหลมๆเนี่ย ไอ้ปลาหน้าแหลม เหม็นเขียว แต่เวลาสุกมันหอมได้ยังไงก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน สุกแล้วอร่อย โอ้ยลมแรงมาก อ่า เจอนี่ดีไม่มีเรือถ้ามีเรือมีคลื่นใหญ่ๆด้วยนะโอ้ทีนี้ต้องเลิกเลย <laughs> นี่ดีไม่มีเรือวิ่งไม่เจอคลื่นใหญ่ไง นี่ลมแรงจริง นี่นี่นี่ ต้องงัดเลย โมโหงัดเลย อืม อืม อยู่มาแหมดิ้นดีดิ้นดีแหมคันโค้งคัน โค้งสวยงาม คันโค้งคันโค้งสวยงามตัวสวยซะด้วยอ้าวไอตอร์ปิโดมาอีกแล้ว กล้ามหายสองกล้ามเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกล้ามไม่มี อ๋อมันเริ่มมันเริ่มแตก แตกตุ่มออกมาหน่อยๆอ่ะมันเหมือนจะงอกใหม่อ่ะกล้าม แม่เนี่ยเขาเรียกตอร์ปิโด ไม่มีกล้าม <laughs> เออจากราคาที่จะเป็นกุ้งขีดกลายเป็นกุ้งนางไปเลย ราคาตก เห็นมันดึงอยู่ มันมีความรู้สึกว่ามันเกาะอยู่สองสามทีแล้ว ยกไงก็ไม่ติด วัดมันเลยนี่ทีเดียวรู้เรื่อง กระตุกปึกก็ให้ โอ้โหกว่าจะเจอสักตัวนึง นานจัด อืมถือว่ายังใช้ใช้ได้อยู่ไซส์ ไซส์กุ้งนาง ราคาก็จะแตกต่างกันไป เดี๋ยวอีกสักตัวก็น่าจะพอแล้ววันนี้คลิป มาดูแววแล้วมัน ทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้ ลมลมก็เริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คลื่นก็เริ่มจะมีมาแล้ว มันไม่ใช่คลื่นเรือนะมันเป็นคลื่นลม เนี่ยพอลมพัดมากๆคลื่นก็จะใหญ่ขึ้น น้ำก็ชอกเข้าเรือ เต็มเต็มหลังลุงเหน่งแล้วนะ เดี๋ยวได้อีกสักตัวก็น่าจะหยุดแล้ว น่าจะเป็นกุ้งตกปลาแต่ละมั้ง อ๋อแต่ก็มีน้ำหนักอยู่นะ น่าจะไซส์ได้อยู่ อืม มีน้ำหนักอยู่ อ่ะอีกตัวนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกว่าจะเอาตัวนี้ตัวเดียว ลองดูที่มันจะได้ไหม อีกสักตัวเถอะ ย้ายมาเป็นสิบหมายแล้วเนี่ยสิบสิบจุดสิบที่แล้ว มันไม่ค่อยมีตัว มาแล้วตัวสุดท้าย ตัวสวยซะด้วย น้ำหนักดี นี่ไงน้ำหนักดี อืม ติดข้างแก้มขึ้นมาเนี่ย โอ้ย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 มันหนีบ โอ้ยมันหนีบอยู่เลย โอ้โหหนีบตรงนิ้วด้วยเนี่ย อือหือ อืม ตัวสวย กว่าจะได้จะประคุณนะ โอเคครับท่านผู้ชมลุงเหน่งก็ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา เงินทองไหลมาเทมา โชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ ลมแรงแล้ว